สักเต็บหลังวันเดียวสำเร็จ สิบห้า ชั่วโมงครึ่ง ศรัทธาจากอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ขันติเป็นหนึ่งในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้บันทึกและจารึกไว้เป็นคุณธรรมประจำใจที่พวกเราทั้งหลาย ควรที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเห็นได้ชัด ขันติคือความอดทน อดกลั้น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกายและทางใจ ถ้าผ่านอุปสรรคนั้นๆไปได้ หรือวิกฤตปัญหานั้นๆ ก็จะทำให้เรานั้นประสบกับความสำเร็จ ฝนย่อมซาหลังฟ้าใส เป็นต้น สำหรับคณะศรัทธาท่านนี้ ความอดทนย่อมเป็นสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างอุกฤษ ทั้งต่อทางร่างกายและก็จิตใจ การที่จะสักยันต์ให้สำเร็จภายในวันเดียวนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก จิตใจของผู้สักนั้นจะต้องเข้มแข็ง อันประกอบไปด้วยศรัทธา ศรัทธาเต็ม ศรัทธาอย่างเชื่อมั่น ศรัทธาอย่างมั่นใจและมั่นคง ทำให้ก่อเกิดเป็นพลังงานที่จะทำให้เกิดความอดทน อดกลั้นต่อความเจ็บปวด ทำให้การสักยันต์ในครั้งนี้สำเร็จลงไปได้ สัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะ ความจริงใจ การข่มใจตัวเอง ความอดทน และการเสียสละ เป็นหัวข้อหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้เคยตรัสไว้ สิ่งเหล่านี้ประกอบรวมกันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นคุณธรรมและจริยธรรม ต่อตัวบุคคลที่จะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ในสังคม ดังนั้นขอให้ทุกท่านที่ได้มีรอยสักอักขระเลขยันต์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจากที่ใดก็แล้วแต่ ให้พึงรักษาความดี เปรียบเสมือนกับเกลือที่รักษาความเค็ม ฉันใดฉันนั้น หมั่นสวดมนต์ภาวนา ปลุกตัวเสกคาถาเสกข้าวกินและ อยู่ใน ร่องในรอยครูที่ท่านได้สั่งสอนอบรมไว้ ไม่ให้ประพฤติ ผิด ในด้านศีลธรรมจริยธรรม การสักยันต์นั้นแม้จะเป็น กระพี้หรือเปลือก ของพระพุทธศาสนา แต่หัวใจอักขระคาถาที่ย่นย่อลงมา จากหัวข้อพุทธพจน์บทบาลี ย่อมเป็นสิ่งที่จะทำให้ บุคคลเหล่านั้น ได้ยึดติดในคุณงามความดี อักขระหนึ่งตัวเท่ากับการสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ การยึดติดวัตถุมงคลย่อมดีกว่ายึดติดวัตถุอัปมงคล หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวไว้